สวัสดีครับทุกคนฮัลโหล อ้าววันนี้เราอยู่กับทีมไดโนเสาร์อีกแล้วทุกคน เอ้ยไดโนเสาร์เอ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้เจ้าไปอยู่ทำไมบนหลัง บนหลังเจ้า มังกรโอ้ยร่วงเลย ไม่ให้ไปด้วยเหรอข้าขอขี่หลังเจ้าไปด้วยแล้วกัน ข้าขอขี่หลังเจ้าไปด้วยนะ เฮ้ยไปไม่ไหวป่ะทุกคน มันหนักเหรอ นี่ถีบลงเลย ถีบลงเลยงั้นข้าขอตามเจ้าไปอีกคน แล้วก็นี่เลยเจ้าช้าง ไปแล้วโอ้ยช้างโคตรไวเลยทุกคนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างไปไหน ช้างรีบจัง ระวังตกเหวนะโอ้ยช้าง โอ้ยเจ้าช้างระวังตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันหันหนีได้ไงวะ ไปทางนั้นมีอะไร หัวข้าจับเจ้าหรือไง ตุ้ม ตกเหวไปแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้กำลังจะตกเหวอีกระวังตกเหวข้าบอกเจ้าแล้ว อ้าวไดโนเสาร์สองตัวนี้สะบัดหางเดินกันสบายเลย โอ้ดูเจ้าช้างสิ เจ็บตัวไหมล่ะเจ้าอ่ะ นี่เจ้ามังกรหงายท้องเลย เอาไดโนเสาร์สองตัวก็กำลังจะเดินไปไหนแยกทางกันแล้ว เอากลับมาอีกครั้ง เดินคู่กัน เจ้าจะลงเหวเจ้าจะฝึกบินใช่ไหม เอาเอาเจ้าจะฝึกบินใช่ไหมบินไม่ได้อีกแล้วเจ้ายังตัวเล็กเอ้ยช้างวิ่งไปไหนมานั่นน่ะ โหดจิบหายเลยช้าง โคตรช้าง ช้างตกมันหรือเปล่าวะ เจ้ามังกรเจ้าจะหัดบินใช่ไหม สงสัยมังกรจะหัดบิน สู้กับช้างหน่อยเป็นไร สู้กับช้างหน่อยเป็นไง เฮ้ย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 โอ้โหสวนกันเลย เอา ทดสอบบินอีกครั้งนะครับสงสัยเจ้า มังกรจะหัดบิน ตุ้ม บินไม่ได้นะครับโอเค ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ